มิก
รีมิก
ลามกกับลุงคนเดียวไม่เกี่ยวกับหนูเนาะอ่ะฟังจากน้องเจลครับ
แล้วฟังเพลงลมครับ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาที่
MK 200 บาทครับจากพี่หมูฮะ
ฉัน
อ่ะ MK มาลูก MK
ลมเอ่ยลมเจ้านะก็พาเธอผ่านไป
บ้านหัวใจม่วงเข้ามาแล้ว
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้า
คุณยุพา 2 พวงครับให้น้องเจลครับ
ลมพัดไปแห่งใดกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับ
สวัสดีพี่หน่อยครับสวัสดีน้องนุกอนุพันธ์ฮะ
คุณป้ายูมิให้10 พวง
นานแล้วนานเท่าไร
400 บาทครับ วันนี้มี
ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา
รางวัลน้ำใจเพิ่มให้ด้วยขอบคุณครับ 10 พวง 2 พวงแรกมาย่างของคุณยุพา200 2 พวงมา
น้องเจียว100 บาทครับน้องธนิดาฮะ
ลม
รวมเป็น500 นะครับ
เจ้า เอ๋ยชะไหน เลยไม่เคยจะหวนมา
ขอบคุณคุณยูมิแล้วก็ น้องธนิดาครับ
ลม
ขอบคุณคุณยุพาครับ
เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม
คุณพี่แพร คุณพี่แพรพี่สาวหนูให้20
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
พวงลูก ขอบคุณน้องแพรด้วยนะจ๊ะขอบคุณลูกสาวครับ
พาถ้อยคำจันจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ
รู้จักพี่แพรลูกไม่รักไหม
คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ
<laughs>
สวัสดีปัทมาฮะ
อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม
น้องเจน300 ค่ะขอบคุณพี่หมูครับ
เจ้าข
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
า พัดพา
ผมฮะ
เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัด
สวัสดีพี่วิพัฒน์ครับ
พาถ้อยคำ
น้องเจลยิ้มหน่อยลูกพี่แพรบอก
จากฉันวอนสายลมเจ้านะช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้
น้องเจลร้องเพลงอยู่นะลูกเอกร้องยิ้มมาก่อนพางๆก่อน
ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอเพราะว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง